ตอนแรกนึกว่าโดนร้านเขาหลอกแล้วเพื่อนๆที่ไหนได้เช็ดแล้วเงาฉ่ำเหมือนลูกชุบเลย แล้วราคาแม่งโคตรถูก สูตรใหม่สเปรย์เคลือบเงาสีรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะรถตู้แม่งใช้งานได้หมดเลยยังไม่พอนะทางร้านเขาจะเอากำไรที่ไหนเขาจัดมาให้แกลลอนใหญ่ๆแบบนี้เลยแกลลอนสองลิตรแบบนี้เติมได้ทีนึงเป็นสิบแล้วเพื่อนๆสังเกตดูวางแกลลอนไว้เนี่ยลื่นปี๊ดเลยน้ำจะไปเกาะได้ยังไง ราคานี้ร้านจัดโปรให้สามวันสุดท้ายเท่านั้นนะใครอยากได้รีบกดเลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือส่งฟรี
อ่ะตัวนี้นะคะเหมาะมากกับคนที่รักรถตัวนี้นะจะเป็นสเปรย์เคลือบเงารถยนต์นะคะแล้วก็ปกป้องสีทำให้รถเงางามมากแกเธอดูเธอดูฉันขัดนะคะเงาเป็นกระจกไปเลยจ้ะตัวนี้นะคะเขย่าก่อนใช้คุณสมบัติของเขานะคะเพิ่มความเงางามให้สีรถยนต์นะคะแล้วก็เพิ่มความฉ่ำวาวปกป้องรังสี ยู วี ด้วยจ้าและที่สำคัญนะคะลื่นสุดๆน้ำเนิ้มนี่ไม่ไม่เกาะเลยแม่ตัวนี้นะคะใช้ได้กับรถทุกสีนะคะกระจกโครเมียมตาไฟนะคะล้อแม็กสามารถใช้ได้หมดเลยวิธีใช้นะคะเขย่าขวดก่อนใช้นะอาฉันทดสอบให้ดูเห็นไหมก็ราดน้ำลงไปเลยสิจ๊ะฝั่งนึงที่ฝั่งที่ขัดนะคะน้ำไม่เกาะเลยส่วนอีกฝั่งนึงคือหนืดมากแม่ดูกว่าน้ำจะหยดใครจะสั่งนะคะจิ้มในตะกร้าได้เลยแม่
โอ้โห นี่รถหรือว่ากระจกอะทุกคน ดูความเงาดิ โคตรเงาอะเห็นเช็ดโคตรบ่อยเลยใช้ตัวไหนมาแนะนำคนหน่อยเร็ว
นี่ไงสูตรใหม่สูตรใหม่
กันน้ำกันฝุ่นด้วยแล้วปกป้องรถจากแสงแดดด้วยนะเขาบอกว่าสูตรเนี่ยทำให้เงาให้ฉ่ำกว่าเดิมแล้วดูดิ โอ้โหเออ
เงาตาแตกอ่ะ
เงาจริงยิ่งรถสีดำๆแบบนี้หูเห็นชัดเลย รถสีด้านก็สามารถใช้ได้นะ ใช้ดีด้วย อ่ะ แล้วตอนนี้เขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทมั้งประมาณนี้
ใช่ แถมผ้าด้วยหนึ่งผืน
แถมผ้าด้วยเหรอ
ใช่แถมผ้าด้วยหนึ่งผืนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยตอนนี้โปรโมชั่นของเขาวันนี้เท่านั้นนะรีบกดเลย
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับลืมเคลือบแก้วไปได้เลยครับลงหนึ่งครั้งใช้ได้สามเดือนนะครับเดี๋ยวจะจะรีวิวให้ดูว่าความลื่นความเงาของมันเป็นยังไงนะครับให้ดีนะครับก็ฝั่งนู้นเคลือบเงาก็จะลื่นเวลาเจอน้ำเจออะไรเนี่ยมันจะลงหมดนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับของผมนะครับที่ว่าดูแลรถมาสิบเจ็ดปีผมจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ